ยิงไปก่อน ตายก่อนหนึ่งทีเราเข้าป้อมเลยฮะอืม อุ้ยได้ไหมเนี่ยอือได้
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสตาก้าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่าคิมมี่ บอกเลยว่า ตัวนี้บอกเลยสายเวทเอาไปป่าโคตรเถื่อนนะฮะ ก็มีหลายรอบที่นักแข่งเขาหยิบกันไปเล่นนะตัวนี้ บอกเลยว่าโคตรตึง ขอฟาร์มก่อนต้นเกม เหมือนเดิมฮะป่าก็ต้องฟาร์ม เหมือนมีคนมากวนใจตอนนี้ ก็ยิงไปก่อนละกันสวย <laughs> คือเขามาป่วนเรานะฮิวดา เอ้าหยิน นายมาทำอะไรนะ นายจะราดงั้นเหรอ โอ้โห ตัวล้านนะ เพื่อนเพื่อนเคลียร์ก่อนตัวนี้ ไม่ไรฮะเราเขาเรียกว่าแพ้เขานะอันนี้ ลากไปก่อนนะฮะ ทำไมฮิวด้าตายป้อมงั้นล่ะ โอเค ได้ ตอนนี้เราทีมเราเดินเกมไวยังไงไม่รู้นะ เอาอีกแล้วคนนี้อีกแล้ว เอาบัฟเราเหรอ ตีเลยเพื่อนไป เราเสียบัฟนะ ยังจะล้าอีกเหรอแค่นี้ โอเค เพื่อนเราไม่คิดจะมาหน่อยเพื่อนเต่าเลยนะเพื่อน อ่ะปล่อยเขาไล่ไปเขาอยากไล่ปล่อยเขาไล่ไป โอ้ยโดน มีเพื่อนเราไม่เอาเต่าเลยไม่สนใจเลยเต่าเต่าอะไรเกมนี้ไม่มีได้ไง โอเคตอนนี้กดตึงๆ โบงโอ้โห ยังหลบได้นะ ไม่ตอนนี้เราโดนป่วนป่าหนักจัง เฮลี่เราเกิดจะไม่รู้จะเกิดยังไงแล้วตอนนี้ มาแล้ว carry เรา carry carry เราแบบตังรวยเลยตอนนี้ แล้วก็ฟาร์มเหนื่อยๆไปตอนนี้ ไม่ต้องเรียก <laughs> ก็บอกเรียกรวมเต่าเออตอนนั้นผมเรียกรวมทำไมไม่มีใครมาเลยครับเนี่ย ตอนนั้นผมตีเต่าอยู่ไม่มีใครสนใจผมเลย น้อยใจนะเนี่ย ตอนรีบเอากันดีกว่า เอาเต่าให้เสร็จเร็วๆจะได้ไปช่วยเพื่อน โอเค ยิงไปก่อน ตายก่อนหนึ่งทีเราเข้าป้อมเลยฮะอืม เอาป้อมต่อ ขอนะโอ้โหอันนั้นเอาอีกแล้ว
魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が変えてみせるよ。あなたのすべてを大地と融合させてあげる。この大地に吹く新しい風を感じてみよう。
ตอนนี้ของเรายังไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องรอของเยอะกว่านี้นิดหนึ่งน่าจะเล่นได้
ダメージは君への特別なご褒美よ。この私が世界を変えてみせる。
อุ้ยเพื่อนเราโดนลุม
私ってば天才だね。
โอเคโดนไปหนึ่งที เอายินเจ้าอีกคนไหมล่ะครับเจ้าอีกคนไหมล่ะครับ
お父様、この無能な弟子たちを見てよ。
เออหนีมา เราต้องหนีสู้
あなたのすべてを大地と
โอเคเรายังรอดได้
逃げてますます弱くなるだけ。
โอเคโอ้โหฟิกอีกโอเคมีฟิกก็รอดตัวไปนะ
この私が世界を変えてみせる。
เพื่อนไม่เอากันเหรอรอดโอ้โหเบียทิกเอาสไนตีหลอดมาเออนี่ถ้าเราได้คีย์มาบอกเลยความแรงเพิ่มขึ้นอีกตีป้อมตีป้อมตีป้อมอ่าเราจะออกคีย์แล้ว
ダメージは君への特別なご褒美。
มานี่อืมเราเริ่มมีคีย์ให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้
逃げてますます弱くなる。
ก็เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が変えてみせるよ。 Killing spree! あなたのすべてを大地と融合
บูมเข้าไป
私ってば天才だね。
ยิงป้อม โอเค ฝั่งโกดึงโดนก็เรียบร้อย โอเค ยิงไม่ถึง ยิงป้อมต่อ เขาเรียกว่าเราต้องค่อยๆเจาะ ไปทีละเลนทีละเลนแต่ละ ไอ้ป้อมบนแล้วบอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะ อุ้ยได้ไหมเนี่ยอือได้ โอเคเพื่อนจะได้ไม่ต้อง เดินเข้าไปเสี่ยงอันตรายอือ โดนอันติ เอายังไงยังไง ยิงหน่อยหนึ่งที เฮ้ยโดนดึง โอ้โหโดนดึงตบในบ้าน ฟังโก้เขาน่าจะรอเรานานมากนะ ถอยมาอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
私ってば天才だね。
เมื่อกี้โดนฟาโก้ฮุกเลยนี่ไงเล่นเยอะไง ทำทรงเฟี้ยวก็เรียบร้อยดีครับ ล่วงเลย เพื่อนเราอย่าไปออินกันนะเดี๋ยวตายกันหมดเลยนะทีนี้ โอเค ฮิวด้านี่ฮิวด้านี่เขาเดินมาตายรัวๆนะ ก็รู้แหละถึกแต่ทีมเรามันแรงแล้วไงอ้าวนี่ไงโดนไอรอนฮุกเข้าไป เดี๋ยวเรารอหลอดทองนะครับเปลี่ยนเป็นสีทองตอนสิบสองนาทีแล้วค่อยเอาหลอด หลอดจะได้เก่งขึ้น
逃げてもますます
อ้าวดึงโดนอย่างนี้เรียบร้อยปิวเลย
すべてを大地と融合させてあげる。
ดึงโดนอย่างนี้ปิวเลย อ้าวดึงโดนอย่างนี้โอ้โหคีบบังนะ
この
เอหลอดเกิดแล้วเพื่อน
風を感じてみよう。
โอเค เราได้คีย์แล้ว ทีมเรานี่บวกไม่อยู่จริงๆอะอ้าวโดน Iron Hook ไปแล้วหนึ่งคน เอายังไง โดน burn ยังไง เออ จี จี เกมนี้ทีมเรานี่ snowball โหดมาก บอกเลยทีมนู้นโต้ยากมากเพราะทีมเรา snowball แบบเรื่อยๆเลย ไม่ให้เกิดเลยฝั่งนู้น โอเค ดูสรุปผลนะฮะ damage ไป สี่หมื่นห้าพัน ก็ไม่ค่อยได้ออกโรงเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเจอกัน